บอส ห้า ดาวและกิจกรรมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับของปีนะครับ ผมก็มาอัปเดตข่าวสารนะฮะ กลับมาจากการท่องเที่ยวนะฮะ วันนี้หลายคนก็คงจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับผมก็ มาเริ่มกันเรื่องของโปเกมอนโกกันดีกว่านะครับ ปีนี้ก็จะมีอัปเดตนะครับ ในเดือนมกราคมนะฮะ จะมีคอนเทนต์อัปเดต อันนี้มาคร่าวๆก่อนนะ แล้วดูว่าเดือนนี้เราจะมีอะไรบ้าง มีบอสอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดในแต่ละกิจกรรมของแต่ละเดือนเนี่ย มันมีแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมแทรกนะครับ ที่อยู่ในระหว่างเดือนผมก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เอามาเรื่องของ ที่คนอยากรู้กันก่อนนะครับ บอส ห้า ดาวนะฮะ ก็จากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะฮะ ยังเป็นเอ่อเรซิแรมนะครับเรซิแรมนะครับ แล้วก็วันที่สิบถึงวันที่สิบแปดนะครับ ยังเป็นเซครอมนี่ยังเป็นตัวเก่านะครับ แต่ว่ามี shiny นะ อ่ามี shiny นะครับ อ่าตัวก็พอจะเอาไปใช้ได้ทั้งสองตัวแล้วฮะ พี วี พี ได้ปฏิบอสตียิมได้นะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ จะเป็นเรจิไอนะครับ ตัวนี้มาบ่อยนะครับ แต่ใครยังไม่มีก็ต้องตีแล้วนะ นะฮะผมก็จะพยายามจะ จัดตีอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครั้งก็สามตัวอะไรประมาณนี้นะครับ จะพยายามในปีใหม่นี้นะฮะ แล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายนะครับ จากวันที่ยี่สิบห้ามกราคมจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ จะเป็นเทปูโคโคนะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนนางฟ้าครับ ไม่แน่ใจจะมีท่าใหม่ไหม แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ปล่อย shiny ออกมาเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้คือบอสห้าดาวนะฮะ มีเรซิแรมนะฮะ เซครอม เรจิไอ เทปู โคโค นะครับ ก็เรียงกันไปตามอาทิตย์แหละครับ นะฮะสิบวันเปลี่ยนที แปดวันเปลี่ยนทีว่าไปนะครับ แล้วทุกวันพุธนะฮะ จะพยายามมาพาเพื่อนๆไปตีบอสนะครับผม ตอนนี้ก็ทุกตัวมี shiny หมดแล้วนะครับ เมกาครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะฮะ จะเป็นเมกาสติลลิกอยู่นะครับ แล้วก็วันที่สิบถึงวันที่สิบแปดยังไม่บอกนะฮะว่าเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะ ต้องมารอลุ้นกันนะครับ กับกิจกรรมนะฮะ แล้วก็วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้าครับ เมกาลปนีครับ มาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เมกาไอโลเด็กทิลนะฮะ ในอาทิตย์ถัดไป กิจกรรมนะฮะกิจกรรมในเดือนมกรานะฮะก็จะมี Pokemon Go New Year ตอนนี้ก็ยังอยู่นะฮะ ก็จะอยู่ถึงวันที่สี่นะครับแล้ววันที่เจ็ดครับ มี Community Day นะครับ Community Day จัดทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งตอนนี้น่าจะมีสองครั้งละจะเป็น Community Day ตัวใหม่อ่าคราวนี้จะเป็นตัวไอ้อะไรนะเราพืชใช่ไหมพืชต่อสู้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่สิบถึงวันที่สิบหกนะครับสิบถึงวันที่สิบหก เอ่อจะมีกิจกรรมนะฮะทวิงในแฟนตาซีอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวมีรายละเอียดผมมาบอกนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้านะครับเป็น Go Battle Weekend นะครับ Steven Stone อันนี้ไม่รู้ว่ากิจกรรมจะมีอะไรนะฮะรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Lunar New Year ครับเป็นกิจกรรมตรุษจีนนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวมีรายละเอียดผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็น Community Day Classic ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรนะฮะยังเป็นตัวเก่าๆกลับมาให้กับ คนที่เริ่มเล่นใหม่ได้มีนะครับ วันที่ยี่สิบห้าครับเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดครับถึงวันที่ห้าจะเป็นกิจกรรม อ่า Cracking นะฮะ Voltage Event โอ้น่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าหรือเปล่า นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร นะครับ Raid Hour นะฮะทุกวันพุธนะฮะเวลาสิบ แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะฮะหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มจะเป็น Raid Hour นะฮะหนึ่งชั่วโมงจะปล่อยบอสห้าดาวออกมาเกือบทุกยิมนะครับ วันที่สี่นะฮะเตรียมตัวเลยนะฮะผมพาตีเลซิแลมนะครับ วันที่สิบเอ็ดพาตีเซครอมนะครับ วันที่สิบแปดพาตีเรจิไอนะครับแล้ววันที่ยี่สิบห้านะฮะพาตีเทปูโคโคครับผมอ่า แล้วนี่ฮะกิจกรรมของเรายังไม่หมดนะฮะในทุกวันอังคาร นะตีบอสจะเป็นทุกวันพุธนะครับทุกวันอังคารจะเป็นเหมือน mini Community Day ครับผม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะฮะหรือว่าหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม ในวันที่สามนะฮะคือวันพรุ่งนี้น่าเก็บมากเลยครับอโลล่าแซนดิวครับ ตัวนี้ ในชั่วโมงนี้ถ้าจับจะได้ เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะครับแล้วตัวนี้เอาไป พี วี พี ดีมากนะครับ ร่างหนึ่งนี่หาเก็บไว้ด้วยนะถ้าใครได้ตัวร้อยเตรียมดันให้สุดนี่นะครับ แล้วก็ร่างที่สองเขาไปตีบอสได้เอ้ยไป พี วี พี ได้นะครับ เอ่อสวลิกครับนี่สวลิกวันที่สิบครับ ตัวนี้ก็เอาไป พี พี ได้นะครับน่ารักดีนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือในวันที่สิบเนี่ยนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยสวลิกจะมาพร้อมกับโบนัสนะครับ Stardust คูณสองครับผม นี่นะฮะใครขาด Stardust ก็ต้องออกมาจับกันเยอะๆนะครับ แล้ววันที่วันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับ Seedot ครับผม จะได้ เอ็กซ์ พี คูณสองจากการจับโปเกมอนอ่าอันนี้ เอ็กซ์ พี คูณสองจากการ Evo อ่า Seedot ก็ เอาไปใช้ได้นะครับ ตัวร่างที่สามเขาที่เป็นเหมือนเทนงู นะครับ เอาไป พี วี พี ได้อยู่นะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่ไอ้วันอังคารที่ยี่สิบสี่ครับ ไทนาโมนะฮะจะมาพร้อมกับ candy คูณสองนะครับ ตัวนี้มีร่างแปลงสองร่างนะฮะอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าก็จะมาเก็บ candy กันนะครับ ยังไม่มี shiny ที่เหลือมี shiny หมดตัวนี้น่าเก็บนะครับ ตัวนี้น่าเก็บ Stardust เอาไป พี วี พี ได้ ตัวนี้ก็น่าเอาไป พี วี พี ได้ด้วยนะครับ แล้ววัน สุดท้ายของเดือนนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะฮะอังคารที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นบิเซลครับ โปเกมอนอ่า อะไรม้าลายไฟฟ้านะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี เอ้ยจะได้ candy คูณสองจากการลบนะครับอ่าอันนี้คือวันอังคารนะครับ ทุกวันอังคารจะมี นะฮะช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม จะปล่อยตัวนี้มาตัวเดียวเลย ตัวอื่นอาจจะมีบ้างแต่น้อยมากนะฮะจะเป็นตัวนี้ทั่วโลกเลยนะครับ ตัวเหล่านี้นะฮะทั่วโลกทุกวันอังคาร ส่วนช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มของวันพุธจะปล่อยบอสห้าดาวที่อยู่ในช่วงนั้นออกมา นี่ นะครับ แล้วก็ของรางวัลครับในเดือนมกรานะฮะ ของรางวัลจะเป็นการสุ่มนะฮะของรางวัลจากการทำ quest ครบเจ็ดวันนะครับ เวลาเราทำ quest ในแต่ละวันปุ๊บมันจะมีกล่องให้ เมื่อครบเจ็ดวันจะมีกล่องใหญ่ๆให้ใช่ไหมจะมี เอ็กซ์ พี มีเอ้ยมีอะไร Stardust มีนู่นมีนี่ให้ แล้วก็จะสุ่มโปเกมอน นะฮะที่จะได้ในเดือนมกราเนี่ยนะก็จะมีมิสเตอร์ไมกาลาเลียนตัวนี้หายากเนาะ เดลี่เบิร์ดครับ บากอนครับไดโน่ครับ ฟูฟูครับ แล้วก็กูมี่ครับ ก็จะสุ่มนะ มันมันสุ่มจากหกตัวนี้มาเป็นของรางวัลจาก quest เจ็ดวันนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเดือนมกราคมนะฮะใครอยากได้บอสตัวไหนก็รอ ผมจะพาตีทุกวันพุธแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เอาชัวร์ๆก็คือทุกวันพุธจะมีการไลฟ์ตีบอสนะฮะแต่ถ้ามีวันอื่นที่ผมว่างแล้วบอสมันเยอะ ผมก็จะพาตีเช่นกันนะครับ ก็คอยติดตามช่องไว้ นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะวิดีโอถูกกดไลค์น้อยมากนะฮะทำให้คนอื่นที่เล่นโปเกมอนโกเนี่ยนะครับ เขาเห็นช่องเราน้อยลง แล้วก็จะมีคำถามแบบเฮ้ยทำไมวันอังคารมีแต่ตัวนี้ผมมาต่างจังหวัดทำไมมีแต่ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดตามข่าวนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆติดตามข่าวเล่นเกมกันนะเนาะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คร่าวๆแค่นี้นะฮะถ้ามีกิจกรรมอื่น นะฮะที่เป็นกิจกรรมใหญ่เดี๋ยวผมก็มาทำคลิปอีกเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนเริ่มต้นในชีวิตนะฮะหน้าที่การงานสุขภาพที่แข็งแรงนะครับหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าและแน่นอนนะฮะเล่นเกมให้สนุกนะฮะปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ใช้หนี้ ไอ วี ร้อยกันไปเลยสวัสดีครับ